เกมสโมสรมาตราตัวสะกด เป็นเกมที่ผู้เล่นจะต้องประมูลบัตรคำเพื่อนำมาเรียงต่อกันบนกระดานให้เต็ม โดยเป็นบัตรคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ได้แก่ มาตราแม่กน แม่กก แม่กด และแม่กบ ซึ่งบัตรคำจะมีขนาดแตกต่างกัน และมีสีหรือลวดลายของกรอบบัตรคำแตกต่างกัน กติกาในการเล่นคือ ผู้เล่นจะต้องเริ่มวางบัตรคำในจุดที่กำหนด และวางเรียงติดกันไปเรื่อยๆ โดยห้ามวางบัตรคำที่มีตัวสะกดในมาตราเดียวกันไว้ติดกัน และหากผู้เล่นวางบัตรคำที่มีกรอบเหมือนกันในตำแหน่งที่ติดกัน ผู้เล่นจะได้รับตัววางพิเศษตามจำนวนด้านที่วางกรอบเหมือนกันไว้ติดกัน เพื่อนำตัววางพิเศษนี้มาวางปิดช่องว่างบนกระดานให้เต็ม ซึ่งเกมนี้สามารถเล่นได้ สองถึงสี่ คน หรืออาจเล่นเป็นคู่ สองถึงสี่ คู่ ใช้เวลาในการเล่นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
ปิดไว้นะเราอย่าให้เพื่อนเห็นเราจะประมูลก่อน
ดูซิใครจะได้เลือกคนแรก
อ่าพร้อมยัง อ่าหนึ่งสองสามเปิด โอ้
ใครคะโอ้
อ่านุ่นนุ่นเลือกก่อนนุ่นได้ยี่สิบนุ่นเลือกเราจะมาดูลำดับการเล่นใครจำนวนเยอะก่อนกว่าสองกับสี่ไหนเยอะกว่ากัน สี่เยอะกว่าสี่เลือกก่อนแค่นี้ อ่านว่า ไมโครเวฟค่ะวางให้มันตรงช่องด้วยนะโอเคต่อไปจูนเลือกเอาหนึ่งแผ่นค่ะ อ่านว่าเสิร์ฟเอาวาง
เสิร์ฟแม่อะไรเสิร์ฟ
เสิร์ฟแม่อะไร
มาตราตัวสะกดแม่อะไรคะเสิร์ฟ
คือมาตราตัวสะกดแม่กบ
ถูกต้องค่ะ
อ่าเสิร์ฟต่อไปบัตรประมูลในรอบนี้เราจะแยกออกมาเราจะไม่ใช้บัตรเดิมแล้ว อ้าวสิบแปดอาบูมเลือกก่อนมูลได้สิบเก้า
เราก็จะเลือกก่อน
เชื้อ
เชื้อโรค
วางไหน วางนี้ติดหนึ่งได้หนึ่งโทเค็น ต้องเลือกก่อน อ่านว่า
วาน
วานวานแม่อะไร
วานแม่กล
เอาวางลง ต่อไปนุ่นเลือก ดูกระดานของตัวเองด้วยนะว่าควรจะเอาไหนว่าควรจะเอาไหนถึงจะได้คะแนน อ่านว่า
คำสาป
คำสาปเอาวาง อ่ะพวกนี้พวกนี้ลงกี่คะแนนสิบสองอ่ะสิบสองเลือกทีนี้ โอ้มีแต่สีเขียวอ่านว่า
อาวุธ
อาวุธเอาวาง
เอะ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 สีชมพู
สีชมพูห้ามติดกันนะ เดี๋ยวได้หนึ่งโทเค็นเพราะมันติดอันเดียวใช่ไหมเอาควรจะปิดตรงไหน ควรจะปิดตรงไหนถูกต้อง ต่อไปเก็บบัตรประมูลออกเก็บบัตรประมูลออกเอาไปรวมกับตัวที่นักเรียนประมูลเสร็จแล้วนะต่อไปกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเลือกคำออกมาอีกห้าคำ ห้าแผ่น หรือคืออ่านเนี่ยขึ้นยาก ดูก่อนนะว่ามันมีคำว่าที่เราอยากได้ไหมเหมือนที่ครูบอก สีชมพูอีกสีชมพูอีกเออเอามีห้าคำนักเรียนดูคำ
ไปเลยลงของก็หนึ่งเลยโอ้ my god
ดูคำ อ่ะหนึ่งสองสาม สิบเอ็ดสิบสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดเลือกก่อน
อาชีพ
อาชีพเอาตรงไหน หนึ่งสองสามสี่ทีนี้จะนับนับ
อ่าพื้นหลังสีเขียวแม่กบ นับว่าตัวเองมีพื้นหลังสีเขียวกี่แผ่น
มี มีจักแผ่นอยู่ในนี่นี่
นับค่ะนับของตัวเอง
โฟกมีกี่อัน โฟกมีสามอ่าขยับโฟกสามมีกี่อัน สองไปอยู่สอง
การนับคะแนนจะนับตามจำนวนบัตรคำที่ผู้เล่นแต่ละคนวางบนกระดาน แล้วนำตัวหมากไปวางบนกระดานนับคะแนนในช่องตามจำนวนคะแนนที่ได้ โดยหากผู้เล่นคนใดวางบัตรคำทับแถบสีเหลืองบนกระดาน จะได้คะแนนเป็นสองเท่าของจำนวนบัตรคำที่วาง หากผู้เล่นคนใดวางบัตรคำครบทั้งสี่มาตรา จะได้คะแนนพิเศษ สาม คะแนน และหากผู้เล่นคนใดไม่ได้วางบัตรคำทับช่องลบสองบนกระดาน ก็จะถูกลบคะแนนตามจำนวนช่องที่เหลืออยู่ ผู้เล่นที่ได้คะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะ
ใครครบสี่มาตราตัวสะกดจะได้รับคะแนนพิเศษ ครบไหมคะครบทุกคนไหม
โอ้โหทุกคนแต่ว่าทุกคนได้อีกสามแต้ม
อ่าได้คนละอีกสามแต้ม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามวันนี้มาด้วยกันสามแต้มด้วยกันหนึ่งสองสามทีนี้คะแนนลบ ดูที่ว่าดูที่ว่าช่องลบของตัวเองอ่ะ <laughs> ดูช่องลบตัวเองว่ามีลบอยู่เท่าไหร่ สองที่ไหนสองสามหกอ่ะของของอันนี้ลบเท่าไหร่ลบหกลบหก สีอะไรสีเขียวนับถอยหลังหกเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต่อไปกี่ช่อง ไม่หนึ่งสองสามเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนับถอยหลังมาเด้อกี่ช่องหนึ่งช่องลบสองสีน้ำเงินหนึ่งสองสีแดงลบเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนับเด็กผู้ชนะ
อ่าได้ผู้ชนะหรือยัง
ได้ผู้ชนะหรือยัง
และผู้ชนะก็คือ
สี รับ
ตกลงว่าใครชนะคะวันนี้ใครชนะยกมืออ่าเก่งมากนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อย วันนี้เล่นเกมอะไรนี่นักเรียนวันนี้เรากำลังเล่นเกมอะไรอยู่คะ
สโมสรมาตราตัวสะกด
มีมาตราตัวสะกดกี่แม่
สี่แม่
แม่อะไรบ้าง
แม่กลแม่กบแม่กบแม่กด
ซึ่งทั้งสี่แม่นี้เป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงไม่ตรงมาตราถูกต้องเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ สนุกจริงๆหรือสนุกเล่นๆ
สนุกจริง
เอาใหม่ได้ไหมเอาแบบ energy แบบสนุกสนุกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เล่นเกมสนุกไหม โบกมือบายบายให้กล้องให้พี่ๆเขาดูหน่อย